สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมไฟล์ภาพทั้งกลางวันและกลางคืนของกล้องยี่ห้อ Scene นะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้ติดฟิล์มหน้ารถอยู่ที่ 80% นะครับ อาจจะดูมืดสักนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ภาพกล้องหน้านะฮะ แต่สำหรับรถท่านใดที่ติดฟิล์มไม่ถึง 80 รับประกันว่าความคมชัดและความใสได้มากกว่านี้แน่นอนครับ ก็จะสังเกตได้ว่ากล้องหน้านะฮะเขาจะมีการปรับแสงเองอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์กล้องหลังครับผม รายละเอียดและความคมชัดของกล้องรุ่นนี้นะฮะ กล้องหน้าจะมีความคมชัดมากกว่ากล้องหลังนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ ไฟล์ภาพกล้องหลังในยามกลางคืนได้ระดับนี้ถือว่าโอเคเลยครับ และนี้ก็จะเป็นไฟล์กล้องหน้ากลางวันนะฮะ ก็จะมีเหตุการณ์ระทึกนิดๆหน่อยๆครับ ซึ่งพี่ก็พุ่งออกมาจากทางร้าน ก็ทำให้ผมตกใจเหมือนกัน พุ่งออกมาแบบนี้ถือว่าน่ากลัวนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาอย่างน้อยเราก็มีกล้องอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์กล้องหลังนะครับ สำหรับกลางวันนะฮะ ส่วนอีกไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์กลางวันเหมือนกันครับ ซึ่งพี่เขา ขับมาเร็วมากนะฮะ แซงตรงช่วงโค้งพอดีสังเกตนะฮะ โอ้โห เนี่ยผมตกใจจริงๆ ผมนึกว่าไม่รอดซะแล้วนะฮะ แต่ก็ พ้นมาได้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะ นี่แหละครับ มีกล้องติดไว้ดีกว่าไม่มีใช้ในยามจำเป็น อย่างน้อยก็มีตัวเก็บหลักฐานชั้นเยี่ยมครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Get it tonight.